สวัสดีครับ อยู่กับผมกันเช่นเคยกับ เอส เอ็น ไอ ครับ วันนี้เรามีภารกิจกันเช่นเคยครับ นั่นก็คือทดสอบว่าจะมีคนรู้จักเราไหมครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกันนั้นก็อยากให้ทุกคนกดถูกใจติดตามหรือกดไลค์กด Subscribe เพื่อที่เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมมาฝากกันด้วยไปรับชมกันเลย ฮะ อะไรนะ สุ่มเพชรฟรีมีที่ไหน ก็ที่นี่ไงเว็บสุ่มเพชรฟรีไฟการันตีได้ฟรีแน่นอน ดูวิธีการสมัครกันนะครับ อันดับแรกครับให้เราสมัครเข้าใช้งานของเว็บก่อนนะครับ ให้เราไปที่เมนูสมัครเข้าใช้งานครับ ก่อนอื่นให้เราคัดลอก ยู ไอ ดี เกมของเรามาใส่นะครับ จากนั้นตั้งรหัสผ่าน กดยืนยันเพื่อทำการสมัคร จากนั้นให้เราเข้าสู่ระบบด้วย ยู ไอ ดี ของเราที่เราสมัครไปเมื่อสักครู่นี้ แต่ก่อนที่เราจะสุ่มได้นั้น เราจะต้องหาเครดิตที่มีแจกให้ฟรี หรือถูกเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ELR Code ซึ่งมักจะปรากฏให้เห็นในคลิปหรือ live stream สดเกม Free Fire ของช่องนี้ นำรหัสที่ได้มาเติม เริ่มสุ่มรางวัล หากได้รับรางวัลจะปรากฏที่หน้าจอและเมนูผู้โชคดี ถ้าสนใจก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ
มาอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะโอ้ยทำไมเงียบจังเลยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว อ๋อ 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 โอ้โห วิ่งอย่างเดียวเลยวะ อ๋อ อ่ะดูดิถามดิถามดิ <laughs> เฮ้ยจำเราได้ไหม เอ้ย เนี่ย เฮ้ยชื่อชื่ออะไรนะเมื่อกี้ อะไรนะอะไรนะ ฮัลโหลโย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  เฮ้ยนี่ไงมีคน
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ขอขอบคุณที่ทุกคนให้กำลังใจด้วยการสนับสนุนในการกดติดตามกดถูกใจไว้ในที่นี้ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ